สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนอยู่ค่ะสำหรับใน episode นี้นะคะ หวานก็มีกระแสนะคะ วิจารณ์เรื่องตำนานรักผนึกสวรรค์นะคะ ที่นำแสดงโดยน้องจ้าวลู่ซือ แล้วก็น้องหวังอันวี่รวมทั้งคุณหลี่อินรุ่ย แล้วก็ดาราอีกหลายๆท่านนะคะ คับคั่งกันเลยทีเดียวค่ะ ก็หลังจาก on air นะคะ 4 ตอนนะคะ ก็ผู้ที่เป็นกูรูนะคะคร่ำหวอดในวงการบันเทิงจีนที่อาชีพเขาก็คือการรีวิวนะคะ แล้วก็การวิจารณ์ซีรีส์แล้วก็ภาพยนตร์อะไรแบบนี้นะคะสำหรับใน episode นี้หวานก็ไปเลือกของคุณหม่าชิงหวินนะคะ ซึ่งเป็นนักวิจารณ์นะคะซีรีส์จีนแล้วก็ภาพยนตร์จีนที่เป็นเรียกได้ว่าเป็นผู้อาวุโสแล้วนะคะ เป็นเหล่าซือของวงการบันเทิงที่แบบที่เขามันเป็นอาชีพของเขาเขาทำมาหลายสิบปีแล้วนะคะ ส่วนสำหรับท่านอื่นๆ แล้วก็ชาวเน็ตทั้งหลายนั้นนะคะสำหรับเรื่องตำนานรักผนึกสวรรค์เอาไว้เดี๋ยวหวานค่อยๆมาเล่าให้เพื่อนๆฟังแล้วกัน เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าน้องจ้าวลู่ซือมีกลุ่ม hater เป็นของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นกระแสที่มันออกมาในเน็ตเนี่ยมันก็จะมีทั้งที่แบบบ่นสุดๆเลยนะคะ รวมทั้งไอ้บทของตัวละครพระเอกของเรื่องนะคะ ซึ่งอันนี้ไม่ได้หมายความถึงคุณหวังอันอี้นะหมายความถึงตัวของตัวตนของตัวละครนะคะของหยวนฉี่คูชิงหรือว่ากู้จิ้นนะคะในตัวของนิยายต้นฉบับอะไรแบบนี้ แล้วก็มาถ่ายทอดออกทางหน้าจออะไรแบบนี้นะคะ ก็โดนเยอะโดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะนี่มันเพิ่งเริ่มเรื่องนะคะ แล้วก็ที่คุณหมาชิงอินที่หวานไปเอาบทความเขามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะตอนนี้คือเขาก็ดูไป 4 ตอนแล้วเขาก็มาวิจารณ์เรื่องนี้นะคะ ซึ่งหวานว่าฟังแล้วก็ดูเป็นในมุมมองของผู้ใหญ่คนหนึ่งนะคะ เริ่มต้นบทความเนี่ยเขาก็บอกว่าเมื่อวันที่ 11 ธันวาคมอะค่ะ เรื่องเสิ่นอินนั้นนะคะ ก็เปิดตัวมา 4 ตอน เขาก็ได้ดูผ่านทาง Tencent Video นะคะ เพราะว่าเขาอยู่ในประเทศจีนนะคะ แล้วเรื่องนี้ก็ on air ด้วยเปิดตัวที่ทาง Mango TV ด้วยเช่นกันนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ก็นำแสดงโดยจ้าวลู่ซือแล้วก็หวังอันวี่ค่ะ ก็บอกเล่าเรื่องราวของตัวละครพระเอกนางเอกที่ตกหลุมรักกันนะคะ ในโลกของเทพนิยายแฟนตาซีนะคะ เรื่องนี้ก็เป็นละครรักแฟนตาซีที่พอดูแล้ว4ตอนแรกก็รู้เลยว่าพล็อตเรื่องค่อนข้างจะธรรมดามาก ซึ่งมันมีความไปคล้ายกับโมเดลนะคะของซีรีส์เรื่องความฝันในหอแดงนะคะ ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นที่เป็นแฟนตาซี ความฝันในหอแดงนั้นเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน4เรื่องคลาสสิกที่ยิ่งใหญ่ของจีน เมื่อเขานั้นพูดว่าเสิ่นอินนั้นมีความที่ใช้เรื่องเนี่ยความฝันในหอแดงเป็นโมเดลนั่นก็หมายความว่าหลายๆท่านที่ชอบอ่านหนังสือ ประเภทของเซียนเซียแบบนี้ก็จะเข้าใจว่ามันก็เป็นแนวทางที่เป็นพล็อตเรื่องมาแบบนี้อยู่แล้ว มันเป็นเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคนที่ได้เห็นกันมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ ก็คือคุณหมาชิงอินต้องการจะบอกว่ามันเหมือนกันนะจุดนี้ก็คือรักกันมาตั้งแต่ตอนเด็กๆได้อยู่ด้วยกันนะคะ เห็นใกล้ชิดกันมาตั้งแต่ตอนเด็กๆนั่นเอง คู่ของพระเอกนะคะ คือหยวนฉี่กับทางด้านเฟิงอินเนี่ยก็จะคล้ายๆกับนะคะ เจียเป่าอี้กับหลินไต้วี่นั่นเอง ก็จะแบบมีความเหมือนกันนะคะณจุดนี้เขาบอก แล้วก็ในเรื่องเสิ่นอินเนี่ยพระเอกแล้วก็นางเอกนั้นมีเรื่องยุ่งวุ่นวายมากมายในชีวิตก่อนหน้านี้ ดังนั้นในชีวิตเนี่ยพวกเขาก็จึงเริ่มตกหลุมรักกัน โดยเฉพาะฉากที่พระเอกนั้นเอาไข่มาฟักก็จะเปรียบได้กับในเวอร์ชั่นของความฝันในหอแดงก็ตอนที่พระเอกนั้นคอยรดน้ำดอกไม้นะคะ ต้นดอกไม้เพื่อเอาไว้รอให้นางเอกมานะคะ ในเรื่องของความรักในหอแดงนั่นเองค่ะ โอ้โหมีการเปรียบเทียบกันแบบนี้นะคะ ก็แน่นอนว่าความรักในหอแดงนั้นมีปรัชญาที่สูงส่ง แล้วก็มีความคิดที่ลึกซึ้งเนี่ยแฝงไว้มากมายเกี่ยวกับชีวิตของมนุษย์ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เรื่องราวของเซินอินนะคะ ก็ สอดใส่เอาไว้ด้วยนะคะ ในฐานะที่จะต้องการเป็นเทพเจ้าที่จะต้องมีความเสียสละ แล้วก็เนื้อหาหลักของทางเรื่องตำนานรักผนึกสวรรค์นี้คือการนำเอาตัวละครชายนะที่เป็นพระเอกนั้นนะก็แล้วก็ตัวละครหญิงที่ถูกลิขิตมาตั้งแต่ชาติก่อนแล้วก็ปล่อยให้พวกเขานั้นได้มาเผชิญชะตากรรมร่วมกัน แล้วก็มีการเริ่มตกหลุมรักกันในโลกของแฟนตาซีชายหนุ่มหญิงสาวอยู่ในวัยที่เหมาะสมที่กำลังจะตกหลุมรัก ดังนั้นจึงเป็นเวลาที่เหมาะสมในการชมละครรักแฟนตาซีอย่างเรื่องของตำนานรักผนึกสวรรค์ส่วนความแตกต่างระหว่างความรักในหอแดงกับเรื่องของนี่นะคะ กับเรื่องตำนานรักผนึกสวรรค์ก็คือว่าเรื่องความรักในหอแดงนั้นส่วนใหญ่แล้วจะเป็นละครที่ต้องร้องไห้หนักๆอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะนางเอกนั้นจะต้องร้องไห้หนักมากทุกๆฉากเลยทีเดียว ส่วนสำหรับเซินอินนั้นยังมีฉากที่มีความตลกสนุกสนานอย่างในช่วงเริ่มต้น4ตอนแรก พระเอกแล้วก็นางเอกนั้นอยู่ในโหมดที่ยังคงหัวเราะได้ แล้วทุกคนนั้นก็คือยังมีการเล่นกันอยู่2คนก็คือมีการผจญภัยแล้วก็มีการพบมิตรภาพใหม่ๆ มีการเข้าฉากกันที่มีความงอนกันแง่งอนกันแกล้งกันของพระเอกนางเอก แล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องนี้ได้เจ้ารุ่ซือซึ่งโชคดีที่เธอนั้นก็มีชื่อเสียงแล้วก็เล่นเก่งในเรื่องของบทที่ให้ความสนุกสนาน แล้วก็ไอ้บทที่เป็นแฟนตาซีมีทั้งสนุกแล้วก็มีส่วนร่วมกับผู้คนที่อยู่หน้าจอทำให้คนมีความสุขได้นี่เจ้ารู้สึกก็ประสบความสำเร็จมาแล้วมากมาย ดังนั้นข้อกำหนดทางด้านการแสดงของนักแสดงในเรื่องเสิ่นอินนี้ก็จึง ก็จึงดูแล้วง่ายมากที่จะประสบความสำเร็จ แต่ว่าจะทำอย่างไรให้มันมีชีวิตชีวาแล้วก็น่าสนใจตลอดไปทั้งเรื่องจุดนั้นเป็นเรื่องที่ควรจะคำนึงถึงมากกว่า อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ดาราดังๆที่มาดึงนะคะมาดึงในเรื่องนี้ก็เหมือนกับว่าทั้งเรื่องเนี่ยทั้งเรื่องของตำนานรักผนึกสวรรค์เป็นละครไอดอลซึ่งจัดอยู่ในจุดนี้แล้วก็เป็นการย้อนกลับมาสู่เส้นทางของละครจีน costume โบราณโดยที่จ้าวลู่ซือซึ่งมีชื่อเสียงอยู่แล้วแล้วเป็นดารายอดนิยมแล้วก็แสดงเก่งเนี่ยก็ทำให้เรียกกระแสแล้วก็เรตติ้งได้นะคะก็ทำให้เธอนั้น สร้างความสนุกสนานให้กับผู้ชมที่อยู่หน้าจอในลักษณะของละครแบบนี้ดังนั้นสำหรับเรื่องตำนานรักผนึกสวรรค์เนี่ยทุกคนจึงสามารถเห็นถึงความยินดีมากมายในตัวละครอื่นๆด้วยเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นตัวของหวังอันวี่แล้วก็แม้ว่าเขานั้นจะดูเหมือนกับเด็กผู้ชายโง่ๆเล็กน้อยแต่ว่าเขานั้นก็มีความเป็นอิสระมีชีวิตชีวาแล้วก็การกระทำของตัวละครของเขาก็แน่นอนว่ามันเพิ่งจะเริ่มต้นนั่นเองพระเอกนางเอกก็คือสองสมบัติอันล้ำค่าของโลกแฟนตาซีในเรื่องนี้ในเรื่องตำนานรักผนึกสวรรค์แล้วทั้งสองคนนั้นก็มารวมตัวกันนะคะก็เป็นคู่รักแฟนตาซีอีกคู่หนึ่งณจุดนี้เราก็สามารถจะพูดได้ว่าเรื่องตำนานรักผนึกสวรรค์เนี่ยก็ยืมเส้นทางการเล่าเรื่องของตัวละครพระเอกนางเอกจากเรื่องความฝันในหอแดงแล้วก็ใช้เทคนิคการเล่าเรื่องแบบคนสองคนก็คือจ้าวลู่ซือกับหวังอันวี่นั่นแหละเพิ่งแสดงคู่กันทั้งคู่นี้เพิ่งแสดงคู่กันในเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกแล้วก็ใช้สองคนนี้เป็นตัวชูให้ผู้ชมนั้นเข้ามาดูแล้วก็มีการจราจรที่ดีการจราจรก็หมายถึงเรตติ้งนะคะแล้วก็ยอดวิวต่างๆนั่นเองค่ะก็ณจุดนี้จ้าวลู่ซือในเรื่องนี้ก็คือไม่ได้มีการ เพิ่มพูนหรือว่า มีการเปลี่ยนแนวของทักษะการแสดงใหม่ๆเพราะว่าเรื่องนี้จัดว่าเป็นแนว safe zone ของจ้าวลู่ซือเพราะฉะนั้นจึงมั่นใจได้ว่าอย่างน้อยเนี่ยเธอต้องทำให้ผู้ชมหัวเราะได้สำหรับซีรีส์ทางทีวีอย่างเรื่องตำนานรักผนึกสวรรค์นั้นผู้ชมบางคนก็ต้องพูดแน่นอนว่าโอเคโครงเรื่องนั้นมันดูไร้สาระนะมันดูเด็กๆแล้วก็พล็อตเรื่องมันก็เป็นเรื่องที่ธรรมดามากซึ่งสำหรับคุณหม่าชิงอิ่นเองนะคะเขาดูแล้ว4ตอนเขาก็ยอมรับในข้อนี้ทั้งหมดเขาก็เห็นด้วยกับบรรดาชาวเน็ตเหล่านั้นเช่นเดียวกันว่าพล็อตของละครทีวีเรื่องนี้มีความธรรมดาจริงๆแต่อย่างไรก็ตามเมื่อเราได้เอามาเปรียบเทียบดูกับด้านเซียนเซียของงานประเภทเดียวกันในเรื่องอื่นๆเนี่ยก็จะพบได้ว่าเรื่องนี้ก็มีความน่าสนใจเช่นเดียวกันโดยเฉพาะคุณภาพของภาพในเรื่องนี้แล้วก็เสื้อผ้าหน้าผมนั้นดูดีมากๆในกลุ่มละครของเทพนิยายแฟนตาซีส่วนในบรรดาเนื้อเรื่องของเรื่องนี้ที่เปิดตัวมาหลายๆฉากนะคะก็อย่างมีฉาก ตอนที่เป็น CG ของ monster ของสัตว์ประหลาดต่างๆก็ถือได้ว่ามีความคล้ายการ์ตูนแล้วก็น่าจะเหมาะกับผู้ชมที่เป็นวัยรุ่นส่วนท้ายที่สุดแล้วเนี่ยผู้ชมเหล่านี้ก็เหมือนกับว่ายังส่วนใหญ่บางท่านก็ยังไม่ได้ดูเรื่องนี้เลยนะก็มาอ่านพวกบทความวิจารณ์ก่อนอะไรแบบนี้แต่อย่างไรก็ตามก็ควรที่จะไปดูก่อนนะคะแล้วก็คำชมอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคุณหมาชิงอินบอกว่าความสว่างนะคะของภาพหน้าจอของเรื่องตำนานรักผนึกสวรรค์เนี่ยก็คือมันดีเขาชมว่าดีนะคะเอฟเฟกต์แล้วก็มีหลายอย่างที่ดูเหมือนว่าจะลดต้นทุนในการผลิตเนี่ยของเอฟเฟกต์พิเศษต่างๆในหลายๆเรื่องเนี่ยจะทำให้หน้าจอของความสว่างของหน้าจอมันมืดแต่สำหรับเรื่องนี้ก็คือมีการลงทุนนั่นเองค่ะเรื่องตำนานรักผนึกสวรรค์นั้นนะการถ่ายทำมีหน้าจอที่สว่างแล้วก็ใช้แสงสีที่ค่อนข้างจะสว่างนั่นเองเอาเป็นว่านะคะผู้ชมอย่างเขาอ่ะผู้ชมอย่างคุณหมาชิงอินนั้นรู้สึกสบายสบายดวงตาของเขามากๆนะคะในตอนที่ดูซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ <laughs> เอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะของ คำวิจารณ์นะคะของเรื่องตำนานรักผนึกสวรรค์นะคะถ้าเพื่อนๆได้ฟังหวานมาสักระยะหนึ่งก็จะรู้ว่าคุณหมาชิงอินเนี่ยปกติแล้วเขาจะเป็นผู้ที่วิพากษ์วิจารณ์ฝีปากกล้ามากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วอย่างเรื่องเสิ่นอินเนี่ยเขาก็ดูแบบเป็นกลางจริงนะหวานว่าเพราะว่าเขาก็ไม่ได้พูดถึงนวนิยายต้นฉบับเลยนะคะเขาก็ดูในลักษณะที่เรื่องตำนานรักผนึกสวรรค์นั้นมันเป็นซีรีส์เป็นละครเรื่องหนึ่งจริงๆนะคะแล้วก็พอดูแล้วสรุปใจความสำคัญก็คือเขานั้นก็บอกว่าเรื่องนี้ตามความเห็นของเขาคือมันมีการเล่าเรื่องการเดินเรื่องเหมือนกับไอ้เรื่องไอ้นั่นนะคะความรักในหอแดงนะคะซึ่งความรักในหอแดงเนี่ยมันเป็นหนึ่งใน 4ผลงานคลาสสิกสุดๆของจีนเลยนะคะซึ่งก็โอเคจุดนี้ก็ดีเนาะทีนี้ก็มาชื่นชมน้องเจ้าลู่ซือนะคะว่ามีเจ้าลู่ซืออยู่ก็เลยทำให้เรื่องนี้นะคะเรตติ้งก็มาแน่นอนนะคะการจราจรดีแล้วก็เป็นเรื่องราวที่บทบาทการแสดงของส่วนที่ถนัดของน้องเจ้าลู่ซือเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เจ้าลู่ซืออยู่ใน safe zone ของเธอก็สามารถจะดึงผู้ชมให้มาหัวเราะกับเธอได้อย่างแน่นอนนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะของ episode นี้ค่ะก็สำหรับท่านอื่นๆนะคะที่ได้ไปเจอคำวิพากษ์วิจารณ์มาหลายๆรูปแบบเนี้ยเราก็ฟังไว้แล้วกันเนาะไม่เป็นไรเพราะว่าพวกเราดูละครพวกเราก็ยังมีความคิดเห็นของพวกเราเองเลยนะคะหรือแม้กระทั่งเราชอบดาราที่แบบแสดงอยู่ในเรื่องมากๆแต่พอมาเจอบทละครในบางช่วงเราก็รู้สึกว่าโอ้โหตายละทำร้ายกันเหลือเกินต้องพยายาม <laughs> นะคะเข้าใจตัวละครคือพยายามที่จะหาเหตุผลมาอีกนะคะก็มีหลายๆท่านเนาะอย่างแฟนๆใช่ไหมแฟนๆของน้องหวังอันวี่เนาะหวานก็เห็นว่า มีการมาพูดถึงนะคะถึงตัวละครว่าเอ้ยไม่จริงไม่ได้โง่มาก ไม่ได้โง่ไม่ได้โง่อาจินไม่ได้โง่มากมันอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างนี้นะคะ เข้าใจเข้าใจหวานเข้าใจทุกคนแหละเพียงแต่ว่าณจุดเนี้ยมันคือตัวละครหยวนฉี่ในช่วงแรกๆของเรื่องเสิ่นอินน่ะคือเขาต้องยอมรับว่าเขาโง่จริง แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับน้องหวังอันอี้ผู้ที่มาเป็นนักแสดงรับบทนี้นะ เพื่อนๆต้องเข้าใจนิดนึงนะคะส่วนสำหรับ ยังไงดีล่ะ คือเพื่อนๆเข้าใจบรรยากาศใช่ไหมคือเหมือนกับว่าตัวละครตัวนี้บทณตอนนี้คือยังไม่ฉลาดขึ้นมา แต่ทีเนี้ยเมื่อคนน่ะรักนักแสดงที่แสดงอยู่อ่ะก็พยายามที่จะแบบว่าโอ้ยไม่จริงไม่จริง ไม่ได้เป็นอย่างนั้นอะไรแบบนี้เราก็เข้าใจได้เนาะทุกอย่างเนาะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ และเดี๋ยวเราก็ดูเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันค่ะตำนานรักผนึกสวรรค์นะคะ พบกันใหม่ใน episode หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ